กับดาวตลกน้องเบล
เสื้อดีๆ จัดแม่งสักอุด
ขอบคุณนะครับ โอ้โห
ต้องลำด้วยเหรอ
พูดขาด สวัสดีครับ น่ารักจังเลย มี200ไหมล่ะ
อ้าว หายออกมาขอตังค์เขาเฉย
แบงค์พันก็ได้มีทอน ถวายบังคมพุทธเจ้าข้าฝาบาท
ฝ่าบาท
บัดเดี๋ยวนี้ก้าวกระแหม่ม
กระหม่อม
ขอพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกะโหลก
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
กระหม่อมมาเคี่ยวเฟ้วแล้วพุทธเจ้า
เข้าเฝ้า ไม่ต้องหม่อมฉันจัดการแล้ว
ปวดหัวเนี่ยพูดไม่ถอกเลย
พูดถูก เกบ้าเกบอกว่าพูดผิดทุกคำ
มาแล้วพุทธเจ้าค่ะ
มึงมาเลี้ยวเหรอ
มาแล้ว
มาแล้ว
ตลกจริงๆ
กูอยากจะถามมึง
ขอเดชะเอากลุ่มหน้าไปประหารชีวิตเถอะ
เฮ้ย
เจ้าภาพ
ไอ้แม่ครัว
แม่ครัวเหรอ ไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้
ก็ลาบยกมายังไม่ถึง3 นาทีเลยวับ
กินกันหมดเลย
นว กใครคว่ำ
เหรอ
กูถามมึงหน่อยไอ้พัน
ใครชื่อพัน
มึงไงไอ้พัน
มึงชื่ออะไรเนี่ย
กูชื่อหมื่น
ทำไมน้อยกว่ามันแล้วนะ ไม่เป็นไรเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็เท่ามันเอง
ไอ้พันเดียว
พันเดียวพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อวานมึงกินน้อยกับเมื่อวานกูกินไป10,000
กูถามมึงหน่อย
พุทธเจ้าค่ะ
คำสั่งของกู สั่งให้ทหารทุกคน มาขึ้นเฝ้ากูกี่โมงวะ
3 โมงเช้าพุทธเจ้าค่ะ
แล้วมึงมาขึ้นเฝ้ากูกี่โมงวะ
ตี 4:30
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มั่วแล้วมึงมั่วแล้ว
อะไรมึงมีปัญหาอะไรอีกเนี่ย
มีดิวะ
ทำไมอ่ะ
ขอทานอภัยไว้ค่ะ
อะไรอ่ะ
มึงมาที่หลังกู
เออ
3:15
แล้วไง
แล้วมึงจะมาตี 4ได้ไง
กูตี 4:30อ่ะ
อะไรนะ
ตี 4:30
มึงตีอะไรแน่
ตี 4:30
ไอ้จิ๊บหายเอาไปรวมกับอะไรก็
ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะเป็น
มึงมีนาฬิกาปะเนี่ย
หมีใส่อยู่
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ก็เนี่ย
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงวะ
เป็นไปไม่ได้ยังไงที่ผายนาฬิกากูตาย เนี่ยมาเช้าสุดเลยเนี่ย
นาฬิกามึงตาย
เฮ้ยมึงบอกพวกมึงให้ทาสีตาเข้มๆหน่อยสิเนี่ย
ยอม
ใครคนไหนอะ
มันเหรอ หายหน้าเป็นทองหล่อเป็นสุวรรณเลยมึง ตี 4:30พุทธเจ้าข้าเฝ้า
มึงมาเข้าเฝ้ากูกี่โมงวะ
ตี 4:30
ยังไงก็โดน
เออมึงรอด
ลิเกฉลาด
และไอ้ครูเหรอวะ
ถ้าเปลี่ยนฐานซะก็ไม่
ป่านนี้นะ
พบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
ยังไม่โผล่หัวมาอยู่หรือไงวะ
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
พระเอกน้องแอนเพชรดารา รับบทเป็นราชครูนามผาภูมิ
เป็นไงแม่โน่นข้างในในชุดส้มเนี่ยหล่อไหมล่ะ หล่อไม่ใช่ใครเลยลูกฉัน ก็จะไม่หล่อได้ไงแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าหล่อติดใครเนี่ยมันหล่อติดฉันจริงๆ
มาไวๆเถอะพ่อหนุ่มรู้จักคนเยอะเหลือเกิน